สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ มีฝนตกค่ะพี่น้องมาเลี้ยงวัวฝนตก ฝนตกได้ตกดีตกดีมากเลยเดี๋ยวดูฝนตกนะคะพี่น้อง หมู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  ฝนตกค่ะวัวก็มากินหญ้า กินฟาง หมู หมู วัวก็มาหลบฝนนะคะพี่น้องวัวมาหลบฝน วัวมันหลบฝนค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้องดูฝน วัวหลบฝนค่ะพี่น้องฝนตก มาเลี้ยงวัวฝนตก วัวก็มาหลบฝนอยู่ด้านนี้ นี่ค่ะวัวหลบฝน ฝนตกค่ะฝนตกพี่น้อง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ วันนี้มาเลี้ยงวัวฝนตก วัวก็เลยมาหลบอยู่ที่โกดังฟางด้วยกันกับคน หลบอยู่โกดังฟางก็กินฟางนะคะวัว วัวโดนฝนไม่ได้ค่ะ วัวกลัวฝน วัวจะต้องเข้าร่มเลย หมู เอ๊ ให้เพื่อนเขาหลบด้วย หัวโจกนู่น หัวโจก จะไม่ให้เพื่อนหลบฝนด้วย ชอบ ชนเพื่อนให้หนี ต้องอยู่ตัวคนเดียวนู่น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  เอาพื้นที่คนเดียวเลยไม่แบ่งเพื่อนเลย ตัวเขางุ้มลงอ่ะแม่หมู ไม่แบ่งปันเพื่อนเลย อ่ะดู ให้พี่น้องดูนะคะ เอาไป ฝนหยุดแล้วก็ไป พากันออกไปหากิน ดูดูแม่หมูกินฟาง พามาชมวัวนะคะ พี่น้องพาวัวหลบฝน พาวัวหลบฝนฝนตก สองตัวนั้น ไม่มีที่หลบ สองตัวนี้ไม่มีที่หลบ พากันตากฝน ทำไม อืม อร่อยนักเหรอแถวนี้อร่อยนักเหรออืม อืม อร่อยนักเหรออืม นอนก็นอนไปสิคะมดกัดเหรอ อืม สองตัวนั้นตากฝนอยู่ด้านโน้นค่ะ พวกนี้อยู่ด้านนี้ อย่าไปอย่าไป
ยังไม่กลัวหนูอีก
อืม อีกคนหนึ่งก็ <coughs> ว้ายแม่ จามฝน มาหลบฝนกับคนวัวก็มาหลบฝนกับคนค่ะ ฝนตกครับพี่น้อง วัวก็มาหลบฝนอยู่กับคน อีกคนหนึ่งก็นอน คนหนึ่งก็นอนอยู่ด้านนี้ วัวก็มาหลบฝนอยู่กับคนด้านนี้ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายฝนตกค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อยู่กับวัวค่ะ คนเลี้ยงวัวก็อยู่กับวัวละค่ะ